ไปกัน แว้นๆกันทุกคน ซื้อของกัน ได้แล้ว ถึงบ้านแล้ว เมล็ดกันค่ะ เมล็ดเก่า ไม่ค่อยงอก สงสัยต้องซื้อเม็ดใหม่แล้ว เม็ดผักเก่าทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้ว พวกเนี้ยน่าจะไม่งอกแล้ว อุ๊ย หยิบไปวาง ตัวนี้คือคะน้าเห็ดหอม ลงไป จริงๆแล้วใช้มือหยิบก็ได้นะคะ แต่ก็เรียนมายังไงก็ทำอย่างนั้น หมดแล้วที่เหลือไม่งอก ที่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้ ไม้จิ้มฟัน ทิ่มลงไป
อุ๊ย หาย อุ๊ย หายอีกแล้ว
อันนี้จะรอดไหม เสร็จแล้ว วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ อันนี้ผักแพวกับสะระแหน่ จริงๆ ต้องลอย จริงๆ อันนี้ต้องลอยน้ำไว้ คว่ำไว้ค่ะ ตึง พรุ่งนี้มาดูกัน